ครับประโยคทางคณิตศาสตร์ที่เห็นคือการเปรียบเทียบจำนวนเห็นไหมครับเก้ามากกว่าหนึ่งนะครับหกมากกว่าสี่ สามน้อยกว่าหกครับนี่เด็กเข้าแถวเพื่อที่จะให้อ่านประโยคคณิตศาสตร์ที่เรียนมาเมื่อเช้านะครับเพิ่งเรียนมาหนึ่งชั่วโมงมาดูว่าเด็กเขาจะจำเครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่าได้หรือไม่นะครับเอาอ่านก่อนกลับบ้านใครอ่านไม่ได้ครูจะให้ มายืนรอที่พรมแดงนะครับครูถึงจะซ่อมให้อีกครั้งหนึ่งนะครับเอามาดูผู้ปกครองจะมีเด็กอ่านได้ไม่ได้เยอะแยะมากมายเอาทยอยมาเอาคนแรกครับ
สี่น้อยกว่าเจ็ด
สี่น้อยกว่าเจ็ดไหวครับเอากลับบ้านได้
แปดมากกว่าเจ็ดครับ
แปดมากกว่าเจ็ดถูกต้องกลับบ้านได้
เก้า
กลุ่มเรียนพิเศษไปรอข้างนอกนะครับไม่ไม่ดูดีๆดูดีๆสองขึ้นก่อนครับอ่าน
สองน้อยกว่าเก้าครับ
สองน้อยกว่าเก้าถูกต้องไหวครับไหวไหวไหวครับไหวไหวไหว
ห้าน้อยกว่าเจ็ด
ห้าน้อยกว่าเจ็ดเอาถูกต้องครับเสียงดังๆครับ เอาเอาอ่านอ่านเลยอ่านเลย
หกน้อยกว่าสาม
โอ้ยหกแม่ หกน้อยกว่าสามผิดนะครับผิดข้อนี้ข้อนี้ครูยกเลิกครับนะครับ ยกเลิกครับข้อนี้เอาไปเลือกข้อใหม่เอาเธอเธอ
สามน้อยกว่าหก
สามน้อยกว่าหกถูกต้องครับเอากลับบ้านครับเอามามาทยอยมาเอาเลือกข้อใหม่เลือกข้อใหม่
หกมากกว่าสี่ครับ
หกมากกว่าสี่ถูกต้องครับมามามา ชี้ชี้เลยครับชี้เลยครับ
ห้าน้อยกว่าเจ็ด
ห้าน้อยกว่าเจ็ดถูกต้องครับไหว้ไหว้ครับไหว้ไหว้ไหว้ครับเอาเธออ่านเลยครับอ่านเลย อ้าวไม่ได้ยินสาม
สามน้อยกว่าห้า
สามน้อยกว่าห้าถูกต้องครับกลับบ้านครับเอาเร็ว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  เอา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 ชี้ชี้คนอื่นชี้ครับ คนอื่นชี้คนอื่นชี้
หก
อะไรครับ
สามน้อยกว่า
ไม่ไม่ดูดีๆอ่านจากซ้ายไปขวาครับเอาว่าไงว่าไง
กว่า สาม
ไม่ไม่ไม่อะไรครับอะไร
ห้ามากกว่าหนึ่ง
ห้ามากกว่าหนึ่งครับเอาถูกต้องครับไหว้ครับไหว้ครับ เอาอ่านอ่านอ่าน
เก้ามากกว่าเจ็ดครับ
เก้ามากกว่าเจ็ดไหว้ครับถูกต้องครับ
หกมากกว่าสาม
หกมากกว่าสามถูกต้องครับกลับบ้านได้ครับ เอาเอาว่าไงเอาเอาก่อนเลยครับเอาก่อนเลยเอาก่อนเลย
เก้ามากกว่าเจ็ด
เก้ามากกว่าเจ็ดเอาไหว้ครับกลับบ้านได้ครับเอาต่อไป ไม่ไม่ดูดีเรียกอะไรกับอะไรครับ เอาเอาว่าไงว่าไงอย่าแย่งกันอย่าแย่งกัน ประโยคมีเยอะแยะ เอาเร็ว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 เอาครูนับหนึ่งถึงห้าไม่ผ่านไปยืนพรมแดงนะอ่านสิครับอ่านครับ เห็นเลขเจ็ดอ่านเจ็ดครับ เอาจำยังไม่ได้เอาอ่าน อ่านครับอ่าน
แปด
แปดอะไรครับ เอาเอาคนอื่นคนอื่น
แปดมากกว่า
แปดมากกว่าอะไรครับอ่านต่อครับ
แปดมากกว่าเจ็ด
เอาถูกต้องครับไหว้ครับเอาต่อไป เอามองกล้องสามอะไรครับ
สาม
อย่าบังอย่าบังอย่าบังหนูหนูอย่าบังสามอะไรครับ
สามหกแล้วก็
สามหกอะไรแหมไม่ใช่ไม่ใช่เอาต่อไป
สองน้อยสองน้อยกว่าหก
ไม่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 อ่านซ้ายมือก่อนอ่านเลขหกก่อน
หกน้อยกว่าสอง
ไม่ใช่น้อยกว่าสองหกน้อยกว่าสองไม่มีนะ หกน้อยกว่าสองไม่มีอ้าวว่าไงอ่าน
สามน้อยกว่าแปด
ไม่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 ดูดูสามขึ้นก่อนหรือเปล่าแปดขึ้นก่อนนั่นนะดูดีๆอ่านักเรียนพวกนั้นดูครับสมาธิดีๆครับ
แปดมากกว่าสาม
แปดมากกว่าสามถูกต้องครับไหว้ครับไหว้ครับไหว้ไหว้ครับอ้าวพวกนั้นมามามาพวกนั้นมาพวกนั้นมา เอาเอาว่าไงว่าไงไม่ไม่ให้บอกไม่ให้บอกไม่ให้บอกอ่านว่า
เจ็ดมากกว่าห้า
เอาถูกต้องครับแหมมาแนะนำไหว้ไหว้ครับไหว้ไหว้ครับเอาว่าไงหนูหนูเลื่อนมาชี้ประโยคข้างหน้าครับเลื่อนมาเลยเลื่อนมาเลย อะไรอะไรอะไร เอายังติดมาเรื่องเข้ามาเรื่องเข้ามากุลธรกุลธรมาสิมาสิพอดมาสิ มาสิเขากลับหมดแล้ว เอาเอาเอาเลยเอาเลย
หกน้อยกว่าแปด
เอาถูกต้องเขาไหว้เขาไหว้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 เอาต่อไปหกน้อยกว่าแปดเอาเลย
หก หกมากกว่าสาม
หกมากกว่าสามถูกต้องเขาไหว้ครับเอาว่าไง
หกน้อยต่อแปด
เออถูกต้องครับหกน้อยกว่าแปดครับแม่ไปลอกเลียนแบบ เอาว่าไง
แปดเยอะกว่าเจ็ด
ครูบอกว่าไม่ให้ใช้คำว่าเยอะมากกว่าครับแปด แปด
แปด
ใช้คำว่ามากกว่าครับ แปดมากกว่าครับเอายังพูดไม่ได้นะครับเอาเอาไปไปเลือกประโยคข้างหน้าเอาเถอะ
แปดกับสามเยอะกว่า
ไม่ไม่ไม่แปดกับสามเยอะกว่ายังไงเอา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 มามาเธอเธอมายังยังยังไม่ผ่านเอา เร็วเร็วเลือกเอาประโยคไหนก็ได้อ่านว่า
แปดแปดเยอะกว่าสาม
ไม่ใช่คำว่าเยอะใช้คำว่ามากกว่าแปด
แปดมากกว่าสาม
อ่าถูกต้องครับไหว้ครับไหว้ครับเอาละครับนี่คือปัญหาที่เห็นนะครับ
ครูครับผมเรียน
ครับครับครับไปรอข้างนอกครับเด็กจำนวนยี่สิบห้าคนนะครับเราเพิ่งสอนการเปรียบเทียบจำนวนเครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่าเมื่อเช้านะครับแล้วก็มาประเมินเด็กดูก็ มีผ่านยี่สิบสามอีกสองคนยังติดอยู่นะครับเอาให้โอกาสครั้งสุดท้ายอ่านว่า
หกมากกว่าสาม
เออต้องสมาธิดีๆไหว้ครับถูกต้องครับเอาต่อไป้
เกา
เก้า
มีมากกว่า
ไม่ไม่ไม่เก้ามีมากกว่ายังไงเก้ามากกว่าเครื่องหมายนี่
เก้ามากกว่า
มากกว่าอะไรล่ะครับดูดูดูมากกว่า
มากกว่ากับเจ็ด
มากกว่าไม่มีกับเจ็ดครับเก้ามากกว่า
เก้ามากกว่า
กว่าอะไรล่ะ
เจ็ด
เอาพูดต่อกัน
เก้าเจ็ด
เก้า แน่ นะครับคือเด็กชายดิวเขามีปัญหาในเรื่องของการออกเสียงนะครับปัญหาของการเรียนรู้ยัง ติดติดขัดขัดอยู่ก็ต้องรอโอกาสนะครับจนกว่าครูจะหาวิธีการช่วยเหลือเขาได้ไม่เป็นไรครับเอาสวัสดีครับนิวครับนี่คือวิธีสอนแบบสื่อไร้ชอล์กช่วยการเรียนรู้ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับขอบคุณสวัสดีครับ